ซับแล้วมันก็ขึ้นที่เก้า
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า
จับเลย
เจอกันอยู่สวนคุณยายเหมือนเดิมค่ะ สายแล้วมื้อนี้พี่น้องจ้าแดดแจ้ขนาด คุณยายพัฒนาสวนค่ะ มื้อนี้เก็บของอยู่บ่ยาย แต่พ้นยาหมดได้เมื่อวาน
ไม่หยัง
เมื่อวานนี่พ้นหมดแล้วได้
อันนี้ข้างหน้าอยู่คนละ
เก็บอยู่บ่ โอ้ยล่มมักหน้าพ้นบ่ได้ดอกมันสูง
เอ้าคนต่างๆเนาะ
พ้นพี่สังเมื่อวานสองถังก็ยังแบตหมดล่ะ
เออมือนี้แล้วก็ว่ามือนี้ อันนี้หิ้วปูนี้ไปให้เลยนี่ ที่ไปบ้านปลูกดอกไม้นี่
ดอกไม้คนเอาเว้นบ่
เตรียมฮะ
ดอกไม้คนเอาเว้นบ่
เออเอาไว้เถอะ
คุณยายกำลังพัฒนาสวนพี่น้องจ๋า ได้ยินข่าวว่าจะมีงาน ดอกยังแดงๆนี่ยาย
ฮะ
นี่
เป็นจะมา
เบญจมาศ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ก็งามละเด้อ ต้นสตรอเบอรี่ บ่แม่นสิออกดอกแล้วบ่นี่
ทำมือก็ออกมา โมงห้าโมงก็ออกมา
เขาหิ้งจานจะก็ไปลื้น
อันนี้ก็งามงาม บอน
เจ็บแขนไปก็ยัง ทึกทึกทึกอ๋อ แล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนงานมาเฮ็ดงานพี่น้องจ๋า
คนงานไม่งานได้อเด้อ ไม่งานแล้วมันนี้
<laughs> มาเฮ็ดจากมือมาล่าบ่
จะได้
<laughs> มาล่างานซื่อๆ
จะได้ไปตัดอ้อยได้นี่ โอ้ วางคนละนี้ได้มาซอยเกษตรนี่
อืม
ตรงนี้ปู้อัตคัดตรง
ทุกอย่างงานหลายเนี่ย
เออ
งานรัดตัว
งานรัดตัว ผู้ใหญ่กับพวกไก่อะ
เงิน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 บ่แม่นงานบ่ต้องเว้า
เออ
เห็นแล้วพอออมหักกวาดนี่กวาดให้มันทันเคือง
บ่ต้องเว้า เจอมาแล้ววะ
กวาดเฟืองอะนะฮะเนาะ
เบียร์ต่ำกับบุทันหัด ยังไม่ได้น้อย ทันก็ได้น้อย มันบ่ทันแล้วเครื่องมันมันก็หอน เข้าบ่ทัน
ชอบตุ่มดำตุ่มดำแล้วก็มาตั้งเลาะแถวนี้ ไหนเอ้ย ตั้งสวรรค์บ้านหน้าก่อน
อืม
บ้านนา
ไหน
พัฒนาสวนพี่น้องจ้า แขกจะเข้า แขกจะเข้าแล้ว
ญาติเข้ามาแล้ว
อืม เขาจะเข้ามาตรวจงานแล้ว กินหมักหม่อนก่อน
โอ้ยมันจะอยู่แท้
อืม เปรี้ยว คุณยายจะปลูกดอกไม้ทางเข้า ต้อนรับแขก โรยปูนขาว โรยปูนขาวปลูกต้นไม้ดูดอกไอ้ ดอกกล้วยไม้คุณยายพี่น้องจ้าบ่มีแต่พืชผักสวนครัวเด้อ ดอกไม้ประดับก็สวยนะคะ แถวโซนข้างหน้าบ้านนี่จะเป็นดอกไม้ประดับพี่น้องจ้า โซนหน้าบ้านคุณยายจะเป็นดอกไม้ประดับตรงหน้าป้ายนี่ หน้าป้ายจะเป็นดอกไม้ประดับ ดอกไม้ประดับ มีสุอย่างแต่มนิสาไม่รู้จักซื้อมันดอกพี่น้องจ้า มนิสาไม่รู้จักชื่อมันค่ะ ชมเอาค่ะ รู้จักแต่สตรอเบอรี่นี่สตรอเบอรี่นี่ แถวนี้จะเป็นดอกไม้ประดับหมดเลย โซนป้ายหน้าบ้าน ตรงที่แขกลงเนี่ย บงที่แขกลงรถนี่สิเป็นนั้น โซนดอกไม้ประดับพี่น้องจ๋า คุณยายจะไปเลี้ยงทางเข้า มนิสาบ่ฮู้จักเด้อพี่น้องจ๋าจักซื้อพี่สั่งซื้อพี่สั่ง ดูเอาเองค่ะ โซนหน้าบ้านคุณยาย แถวนี้ก็เพาะ ต้นมะละกอใบขึ้นช่าย ต้นน้อยหนา เพาะไว้ไปปลูกพี่น้องจ๋าปลูกในสวนล่ะจักสิปลูกบงใดล่ะ เต็มไปหมดเลย นี่บงอันแขกลงรถเนี่ย หน้าบ้านข้างบ้านคุณยายนี้ จะเป็นโซนดอกไม้
ลุงลุงกำมันได้อยู่เรื่อยแต่ว่า
แดดส่อง
เทละตัวสองตัวแล้วว่าบ่ได้หลาย
ข้างบ้านนี้จะเป็นโซนดอกไม้หมดเลยสองข้างทาง สองข้างทางจะเป็นโซนดอกไม้หมดเลย ข้างบ้านคุณยายนะพี่น้องจ๋า เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าเป็นแปลงผักจะลงไปทางนู่น ลงไปทางสระนู่นเลย ดอกไม้สวยงามนู่นทาง ถนนนั้นถนนออกไปทางใหญ่พี่น้องจ๋า ทางแขกสิมา ทางแขกที่ขับรถตู้รถกระบะรถมอไซค์มาทางนี้หมดเลยทาง เข้ามาแล้วก็มันจะเป็นทางนี้ ทางนี้นี่บ้านคุณยาย สองข้างทางจะเป็นดอกไม้ อันนี้สวน สวนหย่อม สวนเล็ก สวนน้อยหลังบ้าน ปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่ต้นไม้ที่น้าแป้งอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หมด อันนี้พี่น้องจ้านี่เขาหิ้วผู้ละถุงสองถุงเดี๋ยวก็หมด กำลังสวยงาม เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ